มาฟังปัญหาสำหรับสวนยางพาราที่มักพบในปัจจุบันนะครับ มีปัญหามากมายที่ทำให้ปวดเศียรเวียนเกล้าแก่เกษตรกรสวนยางนะครับ ปัญหาใหญ่ปัญหาหลักก็คือราคายางพาราที่ตกต่ำนะครับ แต่สำหรับเรื่องนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ มันเป็นเรื่องของความต้องการในตลาดปริมาณความต้องการ แล้วก็การกำหนดราคาของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ อันนี้เราไปควบคุมไม่ได้ คราวนี้เราจะไปแก้ปัญหายังไง พอเรารู้ว่าปัญหาเหล่านี้ควบคุมไม่ได้ เราจะเอาชนะมันได้ยังไง เราจะเอาชนะมันด้วยการ ทำให้ ได้ผลผลิตสูงขึ้นสิครับ ในเมื่อราคามันเราควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องทำให้ผลผลิตสูงขึ้นนะครับ ผลผลิตสูงขึ้นยังไง ก็ต้องหาวิธีจัดการที่มันเหมาะสม วันนี้มาฟังปัญหาที่ทำให้ผลผลิตตกต่ำนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายสูงก่อนว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งแล้วครับก็คือโรคระบาดนะครับโรคที่เกิดในยางพาราอย่างเช่น ราดำ ราชมพู ราย้อย และยังมีโรคเชื้อราที่อันตรายที่เป็นโรคยอดฮิตโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับความชื้นสูง โรคนี้มีชื่อว่าโรคไฟทอปทอรานะครับ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับ ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายในสวนยางมากนะครับ ลักษณะอาการของโรคจะสังเกตเห็นนะครับ ถ้าเราไปดูที่โคนนะครับที่รากมันเน่านะครับ เปลือกเน่า แล้วถ้าสังเกตง่ายๆก็คือจะเห็นใบร่วงนะครับ ใบร่วงนี้ก็มีผลนะครับ ใบมีคลอโรฟิลตัวคลอโรฟิลนั่นแหละครับ คือตัวที่จะเข้าไปสังเคราะห์แสง แล้วก็ผลิตน้ำยางออกมานะครับ อันนี้คือปัญหาหนึ่งนะครับ คือปัญหาเชื้อโรคนะครับ นอกจากนั้นถ้าเกิดปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นมันจะทำให้เกิดอะไรบ้างนะครับ เปลือกแข็งกรีดยาก น้ำยางไหลไม่สม่ำเสมอ แล้วก็ไม่เข้มข้นนะครับ มีน้ำเลี้ยงปนออกมาด้วยนะครับทำให้คุณภาพน้ำยางไม่ดีพอนะครับ ต้นยางโทรม หน้ายางตายนึ่งนะครับ อันนี้คือปัญหาของโรคติดต่อเป็นโรคระบาดนะครับในยางพารานะครับ นอกจากนี้ยังเกิดจากการที่บริหารจัดการไม่ดีนะครับ ไม่เอาใจใส่บ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ ยางพาราเป็นพืชสวนนะครับ ที่ต้องการการเอาใจใส่พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลรักษาต้องดี ต้องเนียบนะครับ ปัญหาที่นอกจากว่าจะเป็นปัญหา จาก โรคระบาดแล้วเนี่ยโรคติดต่อแล้วเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องการจัดการ การจัดการมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่ว่านะครับ การไม่เอาใจใส่ แล้วปัญหาที่เห็นกันบ่อยๆนะครับ ก็คือ การนำปุ๋ยที่ไม่ได้คุณภาพมาใช้นะครับ ปุ๋ยที่ใส่แล้วไม่ตรงกับความต้องการ ในการที่ ยาง ต้นยางจะนำปุ๋ยนั้นเนี่ยไปผลิตเป็นผลผลิตก็คือน้ำยางนะครับอันนี้ไม่ตรงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้บอกไว้เลยนะครับการนำ ปุ๋ยคอกหรือมูลสัตว์ที่ยังหมักไม่ได้ที่พอนะครับระวังเชื้อโรคนะครับเชื้อโรคที่จะมากับมูลสัตว์ ที่เกษตรกรมักจะนำไปใส่ในยางพาราเลยนะครับอันนี้เกษตรกรมักจะมองข้ามนะครับเราควรจะนะครับถ้าเราชอบ อา ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ให้นำมูลเหล่านี้ไปหมัก ในระยะเวลาอย่างน้อยก็ครึ่งปีนะครับเพื่อที่จะได้ ปุ๋ยที่ ไม่มีเชื้อโรคนะครับ ปุ๋ยที่ไม่มีเชื้อโรคแล้วก็ เป็นประจุพร้อมที่จะแลกประจุกับปมรากนะครับอันนี้สำคัญนะครับแนะนำนะครับ แนะนำนะครับ คราวนี้เมื่อปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ย ปุ๊บเนี่ย อะไรก็ถั่งโถมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโรค โรคในยางพาราบ้างแล้วก็การใส่ปุ๋ยไม่ดีบ้างโรคอาจจะมาจากความชื้นมาจากฝนมาจากอากาศบ้างแล้วก็มาจากปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักยังไม่ได้ที่บ้างนะครับ สรุปแล้วเรื่องเรื่องที่จะทำให้ เกิด เชื้อโรคเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ผลผลิตต่ำลง สุขภาพยางก็เสื่อมโทรมนะครับ มันก็ทำให้มีผลกับผลผลิตด้วยนะครับทำให้ผลผลิตของน้ำยางลดลงนะครับน้ำยางมันมันจะไปสะสมที่ไหนมันก็อยู่ในเปลือกยางนั่นแหละครับ เมื่อสุขภาพยางไม่ดีนะครับผลิตยางได้น้อยน้ำยางที่อยู่ในเปลือกมันก็น้อยด้วยนะครับ คราวนี้เกษตรกรจะทำอะไรนะครับ ก็เกิดการแก้ปัญหาก็คือจะทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้น แต่ผลผลิตที่มากขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ การผลิตยางที่มากขึ้น มันเป็นการดึงเอาผลผลิตที่มีจำกัดในเปลือก หรือในท่อที่เขาเรียกว่าท่อโฟลเอมนี่แหละครับ ออกมานะครับ ออกมานะครับในท่อนี้จะมีท่อโฟลเอมแล้วก็ท่อไซเลมนะครับ มันจะมีทั้งผลผลิตนะครับในโฟลเอมแล้วก็มีน้ำเลี้ยง ที่อยู่ในไซเลม มันก็จะ ออกมายังไง ออกมาก็โดยการใส่สารเร่งเข้าไปสิครับ พอใส่สารเร่งเข้าไปเนี่ย ทั้ง ผลผลิตที่เป็นน้ำยางและผลผลิตที่เป็นน้ำเลี้ยงมันก็ออกมาพร้อมกันนะครับไปบังคับมันออกมาน่ะ ไปบังคับมันออกมา ในขณะที่ปริมาณน้ำยางมีจำกัด น้ำเลี้ยงก็มีนะครับ แล้วสารเร่งเหล่านี้เนี่ยจะไปดึงน้ำยางแล้วก็น้ำเลี้ยงออกมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็น้ำที่ออกมาในถ้วยยางนี้มันเยอะนะครับ แต่อย่าลืมว่าน้ำที่อยู่ในถ้วยยางเนี่ยมันไม่ใช่ยางทั้งหมดนะครับ มันจะมีน้ำเลี้ยงด้วยนะครับ อันนี้ จะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อน้ำเลี้ยงออกมาธาตุอาหารออกมา ธาตุอาหารน้ำเลี้ยงที่จะ ไปหล่อเลี้ยงให้ต้นยางเจริญเติบโตนะครับ ให้ เกิดผลผลิตยางที่จะเกิดขึ้นเนี่ยต่อไป ที่จะเกิดทดแทนยางที่นำออกมานั้นเนี่ยลดลงนะครับ แล้วจะ นอกจากลดลงแล้วเนี่ย ยังทำให้ยางเสื่อมโทรมแล้วก็ตายได้ด้วยนะครับ ระวังให้ดีนะครับ การใช้สารเร่งนะครับ ระวังให้ดีนะครับ อันนี้เนี่ย อันตรายนะครับ อันตราย วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่จะมาแก้ปัญหานะครับในสวนยางพารานะครับ ไม่ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องโรคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราดำราชมพูราย้อย แล้วก็เชื้อรา ไฟทอปธอร่านะครับ ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ จะแก้ปัญหาเนี่ยให้น้ำยางมันไหล smooth ไหลดีได้ยังไงนะครับ แล้วทำยังไงจะทำให้ ยางไม่โทรมนะครับ แล้วก็ สำคัญต้องหลีกเลี่ยงการใช้สารเร่งนะครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง มานำเสนอนะครับ ชื่อว่า โซเล่พารา พรีเมียมนะครับโซเล่พาราพรีเมียมนะครับโซเล่พาราพรีเมียมนั้นเนี่ยเป็นฮอร์โมน สำหรับทาหน้ายางนะครับทำให้น้ำยางไหล smooth ไหลดีนะครับ ไหลดีไหลไม่กระท่อนกระแท่นไม่ขรุขระนะครับ แล้วก็ไม่ทำลายระบบท่อลำเลียงในยางพารานะครับโซเล่พาราพรีเมียมนั้นเนี่ยไม่ใช่สารเร่งครับย้ำไม่ใช่สารเร่งนะครับโซเล่พาราพรีเมียมนั้นเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือ ทำให้ต้นยางแข็งแรงนะครับทำให้น้ำยางไหลดีนะครับน้ำเลี้ยงไม่ไหลนะครับไหลออกมาแต่น้ำยาง แล้วก็คุณภาพน้ำยางเยี่ยมมากนะครับโซเล่พาราพรีเมียมนั้นเนี่ยไม่ใช่สารเร่งครับราคานะครับราคา ขวดห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับใช้ได้กับยางพาราห้าร้อยต้นนะครับราคาขวดละสามร้อยบาทนะครับส่วนถ้าท่านใดที่ต้องการประหยัดนะครับใช้ไปเลยครับขนาดหนึ่งลิตรใช้ได้ หนึ่งพัน ต้นนะครับราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ